ขนาดอันหมื่นกว่าพระที่50,000วัตต์นี่ลงไปตึงกันลุงพล
ครับ
มาต่ออยู่พี่เลยครับเลือกเอาเลยเอาเฟสได้เลือกเอาเลยครับมาเลยดิ
อืม
เปิดเบรกเกอร์นี่คือต่อเลย
ครับ อันนี้ใช่ไหมครับที่ว่าติดต่อให้นะ
ครับนี่แหละครับเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยมาใส่ไฟข้างล่างเลยครับเนี่ยเอาเบรกเกอร์ขึ้นแล้วกันอันเราต่อแล้วก็เบรกเกอร์ขึ้นแล้วใส่ไฟเลยเลยครับ
ซับขึ้นอยุพุ่นมาครับ
นี่แหละครับอยู่ตู้แหละครับเปิดตู้ได้ครับเปิดตู้เปิดยังได้
อืม ตู้ชงตู้เชื่อม เสียบไฟ
ครับ
ลุงก็มาดู ช่างนะ
ต่อเอาอยู่นี่เลย
เอาลูกไส้ป่ะครับมากันนะ
ครับ
อ๋อ
ลูกไส้อันลูกไส้น้อยมีอันลูกไส้เดียวนี่แหละครับ
เป็นสร้างไฟป่ะ
ครับเพิ่นจบวิศวะมาผู้เดียวนะ
อืม
เพิ่น เป็นสาว เพิ่นเป็นผู้สาว
เอาบ่
ครับ โอ้อยากเป็นสาว แล้วแต่ลูกเด้อ
เห็นมันใส่หมวกบ่รู้อยากหรอกเห็นมันใส่หมวกปิดหน้าปิดตาอยู่
ครับลูกอันลูกซ้ายแท้ๆครับแต่ว่าก็ครบสมบูรณ์แบบพลาแต่ว่าใจเพิ่นน่ะเป็นผู้สาวซื่อ
เฮ้ยเรื่องธรรมชาติปกติครับหลายซุมือนี่หลาย
ครับ
เท่าเทียมหมดแล้วครับ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูตรงตู้นะตรงตู้นะครับผม เราไปดูตรงตู้นะครับโอ้นี่ป้ายร้านนะครับสะดุดตาเลยนะครับมานุ จัดให้เมื่อวาน ย้ายแล้วนะย้ายแล้วนะครับผม ย้ายจากด้านหน้านะครับตรงนู้นนะ ตรงป้าย ตรงนี้ครับตรงไม้นะไม้ยูคานะครับมองเห็นอยู่ด้านหน้าย้ายมา ให้มันแนวตัดนะแนวตัดกับถนนนะครับ ตรงนั้นมันจะเป็นแนวขนานถนนเวลาขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนนี้ ผ่านไปผ่านมาเห็นแน่นอนนะครับเป็นแนวตัดนะ สำหรับ เตี๋ยวสมพรปากส้มตำอาหารตามสั่งแล้วก็ลานจอดรถ ปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะนี่ เห็นเด่นชัดนะครับมาจากไกลๆนะ มาจากฝั่งนู้นก็เห็นนะครับ มาจากฝั่งนี้ก็เห็นนะฮะสะดุดตาแน่นอน สวยงาม ทางเข้า โอ้ โอ้บักใหญ่เลยปะ
ครับ
<laughs> ซับขึ้นบ่
นี่นะครับ ครับ ถ้าที่ใช้ไฟน่ะธรรมดาก็เอาต่อเฟสเดียวแล้วก็มาออกตัวนี้ครับแล้วก็สับขึ้นสับขึ้นสับขึ้นแล้วก็แล้วครับ
ครับผม
ถ้าใช้
ซับขึ้นทั้งสามบ่
บอกว่าแล้วที่นั่นตัวมีต้องสับตัวนี้แล้วครับตัวนี้นะ
อ๋อนี่ตัวหลัก
ครับตัวลักแต่ว่าตัวน้อยเนี่ยใส่ตัวน้อยเอาครับเพราะว่าตัวใหญ่มันแห้งไฟแห้งหมด
ครับ มันแห้งพอเนาะ
ครับมันแอมสูง เอาใส่เลือกเอาจะเอา A B C ก็เลือกเอาแล้วก็มาเอานิวตัน
ไอ้ยังก็เครื่องเสียงว่างั้นป้าว่ายังก็เครื่องเสียงดังๆอ่ะ
ไหว เครื่องเสียงใหญ่ๆนกน้อยไรพรมาเอาอยู่นี่เลย นกน้อยไรพร
หมอลำใหญ่นะ
ครับ
สบายเลย
ครับสบายนกน้อยไรพรนี่ขนาด
พอมีตก
มีโต๊ะขนาด 250 kVA เนี่ย
โอ้โหสิ
เครื่องปั่นไฟ 250 kVA ได้กันเลย
ครับผมนี่นะ
ไม่ตกรับได้สบาย
ครับผม
เครื่องเสียงนกน้อยอุไรพร
ดีแล้ววันที่10เพิ่นจัดงานประจำปีสิได้ใส่อยู่ดอก
โอ้ขับมาเลยครับมาต่อเลยบอกเอาเครื่องเสียงมาต่อเลยครับไม่ต้องไปอยู่ที่อื่นเอาเลยไปเลยครับ
ครับผม ครับผมครับผม10 ธันวา
ครับ
<coughs>
สัญญาณคือเสือกลงมาเอาไปเป็นอะไรวะเนี่ย เสือกสิลงมาละ
งั้นทีมงานเดียวกันมาที่มาตั้งเสา
ครับ
เดียวกันเนาะ
ครับผมมันบ่ได้มา
รถหกล้อมาเนาะ
ครับมีแต่ทีมงาน อันนี้เป็นที่ปรึกษาซื้อมาเบิ่งในซื้อที่ปรึกษา
<laughs>
เออ เป็นที่ปรึกษาหจก ไม่ใช่บริษัทผู้จัดการ
อืม โอ้แต่มือนั้นมาหลายคนเนี่ย
โอ้มาหลายๆ
ทั้งรถแมคโครรถดาวไอ้หกล้อ
แล้วบ่แล้วเหรอครับ
ครับผม ก็อัปเดตนะครับอัปเดต ไฟนะงานไฟนะลุงก็มาดูด้วยตัวเองนะครับมาสอบถามมาอัปเดต สามารถ ใช้กับงานใหญ่ๆได้นะครับไฟตรงที่ต่อเข้าตู้นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงหรือว่าเครื่องเชื่อม การก่อสร้างอะไรนะ โอ้โหจัดเต็มมาก แต่ชุดใหญ่ทั้งนั้นนะ <coughs> ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะขอคนละหนึ่งไลค์นะขอคนครับ
ไอเรียกช่างขึ้นมานี่ดูนี่หน่อย อันนี้หรือเปล่าที่ว่าช่างไฟเขาต่อให้เรา
ยังครับ
ป๋าดูนี่นะ
กาแฟเหรอครับ
ฮะ ร้านกาแฟนะครับฝังดินฝังดินครับฝังดินไปด้วยครับ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ถ้าท่านพูดนี้มันจำมาจากคุณครับ จำมาจากทางจากที่โน่นนะครับคุณไปเข้าไป
อ๋อโอเคครับ เนี่ยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผมนี่ร้านกาแฟนะครับตรงนี้
ครับ
ร้านกาแฟ
ก็อัปเดตนะอัปเดตล่าสุด อ๋อมีแมคโครมาทางนี้ก็พัฒนาเหมือนกันนะมีแมคโครมานะครับ
โซนนี้ใกล้ๆหนึ่งการเค มันเข้าไปเคที
ให้ดูมุมกว้างๆนะครับของลานปู่ ปาริจิตนาคราชโอ้ป้ายสวยมากเลยด้านหน้านะหลังจาก เอาวัชพืชนะครับ ออกนะฮะเนี่ย ลานปู่ปาริจิตนะนี่ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ อย่าลืมนะอย่าลืมใครยัง ไม่กดติดตามนะครับ ใครยังไม่กดติดตามกดกระดิ่งนะครับฝากนะครับฝากกดเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับ ช่อง MU9 Channel นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย